งานยมทูตเนี่ยเป็นงานที่ยิ่งทำออเดอร์ได้มากก็ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีการจัดอันดับประจำปีด้วยนะว่าเขตไหนทำได้ดีเขตไหนทำได้น้อยกว่า ซึ่งลู่ซวี่เนี่ยก็ได้อยู่ที่เขตตะวันออก และก็จะมีศัตรูคู่แค้นก็คือเขตตะวันตกเฉียงใต้ที่คอยมาแย่งลูกค้าของเขตตะวันออกตลอดเวลาคือสู้กันมานานสู้กันมาตลอดแต่ไม่เคยชนะเลย ถึงแม้ว่าเขตตะวันออกเนี่ยจะมียมทูตกันอยู่แค่2คนก็คือลู่ซวี่กับเซี่ยอัน แต่คุณภาพคับแก้วมากๆงานเนี่ยไม่เคยพลาดเลยพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขตตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ไม่พอใจมาตลอดนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่ที่เรื่องมันรุนแรงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าลู่ซี่จำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมรายการ Survivor ซึ่งตึกในการถ่ายทำเนี่ยมันอยู่ในเขตของตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งท่านลู่เนี่ยก็ได้เจอกับวิญญาณตกค้างรวมถึงวิญญาณที่ไม่ได้ลงทะเบียนวิญญาณที่แบบทำผิดกฎอะไรเยอะแยะมากมายนะหลังจากที่เคลียร์ออเดอร์พวกนั้นได้ส่งไปที่กรมยมทูตแล้วเนี่ยฝั่งตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็โดนตำหนิหนักมากว่าทำไมถึงทำงานสะเพร่าแต่คนเราอ่ะก็ไม่เคยโทษตัวเองอยู่แล้วนะแทนที่จะเฮ้ยอ๋อเราทำงานไม่ดีว่ะก็กลายเป็นว่าไปโทษท่านลู่นะว่ามาแย่งออเดอร์ในถิ่นของตัวเองทำแบบนี้เนี่ยมันเอาตีนมาลูบหน้ากันจะชัดเลย พยายามที่จะเล่นงานท่านลู่กลับ แต่ด้วยความว่าท่านลู่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานเรียบกิ๊บสนิทไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะก็เลยหาเรื่องมาเล่นงานท่านลู่ไม่ได้ แต่ถึงท่านลู่เนี่ยจะไม่มีแผลให้เล่น แต่เซี่ยอันดันมีแน่สิก็เลยทำให้เซี่ยอันเนี่ยนะโดนสอบสวนในฐานที่ช่วยวิญญาณหลบหนีซึ่งเป็นการทำผิดกฎที่ค่อนข้างร้ายแรงมากๆเลย ดังนั้นถึงจะยังไม่ได้มีการตัดสินลงโทษเซี่ยอันแต่ก็โดนยึดใบอนุญาตยมทูตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าลูซี่ที่เข้าไปเป็นเด็กฝึกเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องออกมาวิ่งรอกงานยมทูตด้วยมหกรรมการเข้าห้องน้ำของลูซี่ก็เลยเริ่มขึ้นเพราะทุกครั้งที่มีออเดอร์ใหม่เข้ามาเนี่ยลูซี่ก็จะขออนุญาตเข้าห้องน้ำตลอดนะซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของเราที่คอยจับตามองเขาอยู่เนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาว่าเฮ้ยท้องเสียเราไปกินอะไรหรือเขาธาตุอ่อนก็ซื้อยามาให้แต่ลูซี่เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ท้องเสียพระเอกเนี่ยก็เลยโยงเรื่องไปเองว่าเฮ้ยลูซี่เป็นคนตัวเย็นมือเย็นเท้าเย็นเข้าห้องน้ำบ่อยเป็นโรคไตบกพร่องซึ่งโรคนี้เนี่ยนะมันไม่ควรที่จะมาเจอในเด็กอายุแค่18เพราะใครที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความต้องการทางนั้นด้วยนะลูซี่เนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงจะบอกว่าเฮ้ยร่างกายเราแข็งแรงดีแต่ทำไมเราเข้าห้องน้ำบ่อยแต่ก็ยังต้องไปทำออเดอร์อยู่ก็เลยได้แต่แบบ ประท้วงในใจว่าฉันแข็งแรงดีโอเคไหมและสำหรับความสัมพันธ์ของพระนายของเราเนี่ยนะก็กระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยก็เริ่มจะเอ๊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 ะกันนิดนึงแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยพระเอกไม่ใช่คนแบบนี้คืออยู่ๆก็ดูเป็นคนที่เข้าถึงง่ายดูเป็นคนอารมณ์ดีดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จะชอบเดินเข้ามาหานายเอกอยู่เรื่อยๆเลยนะแต่ลูซี่เนี่ยก็คิดว่าเขาแค่ชอบแมวฉันน่ะเขาจะมาชอบยมทูตได้ยังไงก็หนูเขาไม่ได้มองหนูเป็นยมทูตไงลูกและด้วยความว่าออร่าของท่านลู่เนี่ยมันปังปุริเย่มากนะแบรนด์ที่พระเอกเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยก็เลยต้องการที่จะให้นายเอกเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกัน